iPhone สิบห้า Pro Max นะครับผมอาจจะกำลังเป็น iPhone รุ่นแรกนะที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยแพงที่สุดเท่าที่เคยมี iPhone มาเลยนะครับผมมันจะราคาสักเท่าไหร่เพื่อนๆที่เล็งไว้อยู่เนี่ยจะสู้กันไหวหรือเปล่าหรือว่าจะรอไปรุ่นเก่าเลยดีนะครับเดี๋ยวขึ้นมีไอมาอัปเดตเรื่องนี้ให้ฟังกันนะครับ ถือว่าเริ่มมีข่าวลือนะครับผมเกี่ยวกับตัวของ iPhone สิบห้า หนาหูขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมเกี่ยวกับทั้งในฝั่งของเอ่อสเปคต่างๆนะครับผมรวมไปถึงเรื่องที่คนอยากจะรู้มากที่สุดเลยก็คือเรื่องของราคานี่แหละอืมเพราะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับผมที่ทำให้เราตัดสินใจจะซื้อ iPhone รุ่นใหม่สักเครื่องนึงก็ต้องดูว่าเราสู้ไหวไหมใช่ไหมใช่ไหม <laughs> นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone สิบห้า มาพอประมาณนะครับและก็เริ่มจะมีการวิเคราะห์ได้ถึงราคาในอนาคตที่ iPhone สิบห้า มาเปิดตัวและมันมีเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เฮ้ยอาจจะทำให้ iPhone ตัวท็อปที่สุดนะฮะอย่าง iPhone สิบห้า Pro Max นะมันกลายเป็น iPhone รุ่นที่มีราคาเริ่มต้นนะครับตัวเริ่มต้นความจุเริ่มต้นแพงที่สุดเท่าที่เคยมี iPhone มาเลยก็ได้และถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับบางคนบอกหุ้ยเคยมีโผล่มาก็นู่นไงนะครับ iPhone เอ็กซ์ เอส Max อะไรเงี้ยนะอันนี้ก็คือประมาณ สี่หมื่นสามพัน เออในตัวเริ่มต้นตรงนั้นนะครับผมและขยับมาเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max เหลือสักประมาณ สามหมื่นเก้าพัน และแพงสุดนี่ไงอย่าง iPhone สิบสี่ Pro Max นะครับ สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเออนี่ก็ว่าแพงแล้วนะนะครับแต่ สิบห้า Pro Max มันจะแพงขึ้นไปกว่านี้อีกอันนี้เขาว่านะครับเนื่องด้วยจากหลายๆอย่างทั้งสเปคเอ่ยนะครับผมที่มีการอาจจะปรับเปลี่ยนมานะครับทั้งในเรื่องของดีไซน์นะครับเสริมมาเป็นไทเทเนียมเอ่ยนะครับผมใช้ชิปตัวใหม่เอ่ยใส่สัญญงสัญญาณรองรับอะไรเงี้ยอาจจะทำให้ราคามันปรับขึ้นสูงได้ทั้งตระกูล Pro เลยนะเออจริงๆอาจจะทั้ง iPhone สิบห้า ทั้งหมดเลยก็ได้แต่ในฝั่งของ Pro Max เนี่ยมันอาจจะมีความพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับผมนั่นคือเขาว่านะครับตัว Pro Max เนี่ยจะมีการใส่นะฮะตัวของเลนส์ Periscope นะครับหรือว่าเลนส์แบบว่าโหไปซูมระยะไกลๆที่เกินขีดจำกัดของ สิบ เอ็กซ์ สิบสาม เอ็กซ์ ขึ้นไปอีกนะครับผมเพื่อให้เออในเรื่องของการซูมได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเลยทำให้ iPhone สิบห้า Pro Max อาจจะมีการปรับราคาสูงขึ้นรวมไปถึงอีกหนึ่งข่าวที่ทำให้รู้สึกว่าแน่นอนราคามันต้องสูงขึ้นอีกนะฮะเพราะว่าตัวความจุของ iPhone สิบห้า Pro ที่เขาบอกกันจะไม่เริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกอีกต่อไปแล้วนะครับจะกลายเป็นเริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเออนะครับเฮ้ยแต่บางคนก็บอกดีสินะฮะความจุเริ่มต้นเพิ่มขึ้นอย่างนี้ก็สบายสบายอย่าลืมนะอย่าลืมนะถ้าความจุเริ่มต้นเพิ่มขึ้นแบบนี้เนี่ยราคาในการจะเข้าถึงตัวเริ่มต้นมีสิทธิ์นะฮะเปิดมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่ารุ่น สองร้อยห้าสิบหก ของรุ่นเก่าถ้าไปเช็คนิดนึงนะครับ iPhone สิบสี่ Pro Max ตัว สองร้อยห้าสิบหก จิกสตาร์ทมา ส สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นนะครับมีสิทธิ์นะฮะมีสิทธิ์ที่เฮ้ยรุ่นใหม่จะมีการอัพราคาบวกไปขั้นต่ำประมาณสัก สองพัน อ่า สามพัน เสริมไปได้นะครับอาจจะได้เห็น iPhone สิบห้า Pro Max ในความจุเริ่มต้นในราคาเปิดมา ห้าหมื่น กับอีก เก้าร้อย บาทก็เป็นได้โอ้ย เริ่มต้นมาก็ครึ่งแสนไปแล้วนะครับอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยอาจจะได้รุ่นอื่นถ้าอยากจะได้ Pro Max ต้อง ห้าหมื่น อัพขึ้นไปเอออันนี้แค่ราคาเบสเบสมาตรฐานที่คิดว่าจะอัพขึ้นมายังไม่ได้บวกกับความที่เฮ้ยค่าเงินเสริมสูงขึ้นไปหรือเปล่าหรือบางทีเขาจะคิดค่าแบบพวกเอ้ยเลนส์ periscope ต้องแพงขึ้นกว่ารุ่น Pro ธรรมดาแบบนี้ไหมนะครับผมก็เลยคิดว่าคนที่กำลังจะเล็งๆ iPhone สิบห้า Pro Max เนี่ยมีวี่แววว่าจะต้องเก็บเงินเพิ่มแล้วล่ะนะฮะอาจจะต้องไปหาช่องทางนะฮะในการหาเงินเพิ่มมาเพื่อจะมาสนองนิดการได้ iPhone สิบห้า Pro Max ของตัวเองไปเพิ่มนะครับผมอ่ะอันนี้มาบอกกันเนิ่นๆไว้ก่อนเลยมาวิเคราะห์ไว้ก่อนแต่แต่นะครับผมก็ยังคงเป็นแค่ข่าวลือแหละราคาคาดการณ์ไว้ก่อนนะครับและอันนี้เสริมอีกหน่อยนะครับตี๋ไอก็มีราคาคาดการณ์ของพวก สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาตามนี้นะครับถ้าเป็นรุ่น สิบห้า Pro เนี่ยอาจจะเริ่มสัก สี่หมื่นเจ็ดพัน อ่าราคาก็บวกเข้ามา สองพัน เหมือนกันอะไรประมาณนี้ในตัวของ สองห้าหก เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาชาร์ตไว้ให้ลองดูว่าเฮ้ย Pro Pro Max รอบนี้เนี่ยเราสู้ไหวในตัวไหนบ้างนะฮะก็จะได้พิจารณากันไปประมาณนี้นะครับย้ำกันอีกรอบอันนี้ยังคงเป็นราคาคาดการณ์นะยังแบบว่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ๋าอาจจะมีสักประมาณเอ่อหกสิบอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่อาจจะเป็นไปได้ตามนี้แต่ยังไงเก็บเงินเผื่อไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมมีมีแววมีแวว <laughs> นะประมาณนี้นะครับฝากเพื่อนๆนะช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับคนไหนที่กำลังรออย่างไอ้ฝั่ง iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max อย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องเก็บเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับผมกับเวลาที่ใกล้จะเปิดตัวของ iPhone สิบห้า เต็มที่แล้วหรือหรือบางคนบอกเอ สิบห้า เห็นราคาประมาณนี้มันแพงไปนะครับอยากจะไปได้ iPhone รุ่นเก่าๆที่เฮ้ยราคามันอาจจะเข้าถึงได้ง่ายหน่อยนะครับผมอันนี้ฝากทุกคนนะแวะไปดูที่ TikTok นะฮะไลฟ์สดของอาตี๋รีวิวทุกๆช่วงเย็นนะครับผมตั้งแต่อาจจะเป็น ห้าโมงเป็นต้นไปนะครับแวะเข้าไปดูกันได้นะก็จะมีในฝั่งของพวก iPhone iPad นะครับที่เป็นของแท้มือหนึ่งนะครับมีบริการจาก Apple นะที่ร้านที่น่าเชื่อถือนะที่อาตี๋รีวิวเอามานี้นะครับผมและก็มาจัดราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับอันนี้อยากจะบอกเลยว่าลองเช็คราคามาแล้วถูกกว่าที่ศูนย์ที่ช็อปแน่นอนประหยัดเงินทุกคนได้เยอะมากแน่ๆนะครับใครที่สนใจอาจจะเป็นรุ่นเก่านะก็แวะไปดูกันได้นะครับอ่ะประมาณนี้ฝากเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้นะฮะตลอดตลอดเลยนั่นเองนะครับสำหรับ ตี๋ ice นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีนะฮะ ไป โอ้ย ถ่ายไปพอไหมเนี่ย